สวัสดีน้องๆชาว Roblox ทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน map The Forge กันนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้ได้มีการอัปเดตใหม่เข้ามานะ แต่ก็ไม่ใช่อัปเดตที่ใหญ่อะไรมากนะ มีการเพิ่มอะไรเล็กๆน้อยๆเข้ามาบ้าง อัปเดตใหญ่เขาบอกว่าจะอัปเดตอีกทีก็น่าจะช่วงคริสต์มาสเลย ก็คือจะมีเกาะใหม่เข้ามานั่นแหละ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาอัปเดตอะไรเข้ามาบ้าง เดี๋ยวเราก็ไปดูกันทีละเรื่องเนาะ เรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือมีมอนตัวใหม่เข้ามา แล้วก็ rune ชิ้นใหม่เข้ามา เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามอนตัวนั้นอยู่ตรงไหน แล้วก็ rune เป็น rune อะไรเนาะ KawiP Shop บริการเติม Robux และ gift game pass map ยอดฮิตมากมาย ID ไก่และ item map ต่างๆ ครบครัน ในราคาแสนถูก ลองแวะไปดูกันได้เลย โอเค และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าทางเข้า dungeon เป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้กันไปพร้อมกันเลยนะทุกคน พอมาถึงแล้วน้องๆก็จะเจอทางเข้าแบบนี้แล้วก็เดินเข้าไปได้เลย นี่มันอยู่แถวๆนี้แหละ แต่เราต้องเคลียร์มอนก่อนอ่ะเจอพอดีเลย นี่หน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้เลย นี่ไบ Pyromancer เป็นนักเวทนะ เป็นหัวกะโหลกนักเวท ซึ่งมันจะโจมตีเราจากระยะไกล ถ้าเราเดินไปใกล้มันมันก็จะถอยนะ ถ้าเราตีตัวนี้แหละ เราจะได้ rune ชิ้นใหม่มา เดี๋ยวจะให้ดูว่า rune หน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่ rune ชิ้นใหม่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ก็คือ rune ติดพิษนั่นเอง poison นะคือเป็น rune ที่ถ้าเราใส่อาวุธเราเนี่ย เราจะมีโอกาสตีติดพิษ โอกาส 25% คือถ้าเราตีมอนเนี่ย มอนก็จะติดพิษประมาณนั้นนะทุกคน นี่คือ rune ใหม่หน้าตาแบบนี้เลย มาต่อในเรื่องที่2กันเลยดีกว่านะคะทุกคน ตอนนี้เขาได้เพิ่มระบบซ่อนเกาะมาแล้วนะ ซ่อนชุดของเรามานี่ เราอยากถอด เราอยากปิดก็กดไปที่ลูกตาตรงนี้นะ ทางขวา เฮ้ย ไม่ใช่ถอดสิ นี่ ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีลูกตาเล็กๆอยู่บนเกาะเราเนี่ยเราก็สามารถปิดได้ เราอยากโชว์แค่ไหนเราก็โชว์แค่นั้นนะ อย่างเช่นปิดหมวก นี่ ก็จะเห็นหัวพี่แบบนี้เลย อย่างเท่อะน้องๆ ถ้าปิดหมดล่ะ ก็จะเห็นเป็นตัวเราเลย อย่างนี้เลย โคตรดีบอกเลยฟังก์ชันนี้ เพราะบางทีเราก็ไม่อยากจะใส่หมวกปิดหน้าเนาะ อยากใส่แค่นี้ อะไรประมาณนี้ นี่แหละระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะคะมาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายนะคะน้องๆ นั่นก็คือ quest ใหม่นั่นเองนะ quest สำหรับเปิดประตูนั่นเอง เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวเราลงมาพื้นที่ลาวาตรงนี้เลย แล้วก็ตรงไปทางนี้ ตรงไปทางนี้ เลี้ยวซ้ายนิดนึง เลี้ยวซ้ายนิดนึง เห็นไหมมันจะมีประตูตรงนั้นที่เรายังเปิดไม่ได้ในตอนแรกนะทุกคน ถ้าหันซ้ายก็จะเจอช่องทางแบบนี้เลย เราก็จะเข้าไปเป็น quest นะทุกคน quest สำหรับเปิดประตูนี่เราก็จะเจอตัวนี้ชื่อสกาวนะ เราก็จะรับ quest จากเขาเพื่อเปิดประตูนั่นเอง อ่ะ รับ quest กัน นี่กดรับ quest ไปเลย โอเค มันบอกว่าถ้าอยากจะได้กุญแจเนี่ย มันต้องการแร่ Demonite แร่แดงๆที่มันถือนั่นแหละ 3 ชิ้น โอเค เราก็บอกว่าเราจะทำ ซึ่งพี่ก็มีแร่ Demonite ติดตัวไว้อยู่แล้วนะน้องๆ เราก็จะไปส่ง quest กันเลย นี่แล้วเราก็จะบอกมันว่าเรามี Demonite แล้ว ไหนมาดูหน่อย นี่ thank you เอากุญแจมาให้แล้ว ขอบใจมากนะจ๊ะ แล้วเราก็จะมาเปิดประตูตรงนี้กันเลยนะทุกคน โอเค มันก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะเข้าไปดู ซึ่งมันก็เป็น pickaxe นั่นเอง Demonic Pickaxe ราคา 500,000 นะ นี่น้องๆ ก็จะมาซื้ออันนี้ได้ ซึ่งมีพลัง 180 แต่ว่าลบความเร็วในการขุด 10% นะ แล้วก็เพิ่มโชค 47.5% rune slot ก็ใส่ได้ 3 ช่อง เป็นระดับ tier 2 ซึ่ง pickaxe อันนี้เนี่ย หลายๆ คนในช่วงแรกๆ อาจจะทำ bug เข้ามาซื้อกันได้แล้ว แต่ถ้าใครยังไม่ได้ทำ bug เข้ามานะ ก็สามารถรับ quest จากสกาวทำ quest แล้วก็เข้ามาซื้อได้นะคะ โอเคทุกคนอัปเดตของ The Forge ในสัปดาห์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ เป็นเล็กๆ น้อยๆ เพิ่ม setting ใหม่นิดหน่อย เพิ่มแบบสามารถเอาชุดเกราะออกได้ แล้วก็มี rune ใหม่ มีมอนตัวใหม่ นอกจากนี้ก็สามารถรับ quest เปิดประตูได้แล้ว ก็โดยรวมก็ประมาณนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะน้องๆ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปให้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย